สวัสดีนักเรียนในรายวิชาโครงงานทุกคนนะครับ ในคลิปนี้จะมาต่อในเรื่องของการทำเอกสารรูปเล่มโครงการ หรือโปรเจกต์นะครับ ในบทที่สอง เอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง อธิบายเรื่องของหัวใจหลักในการทำเอกสารบทที่สองนะครับ คืออย่างนี้นะครับ เราจะต้องเอาองค์ความรู้หรือเนื้อหานะครับที่เราจำเป็นจะต้องรู้ก่อนที่เราจะทำชิ้นงาน มาใส่ลงไปในบทที่สอง หรือถ้าอีกมุมหนึ่งก็คือว่า เราไปดูซิว่า งานที่เราทำขึ้นเนี่ยเราใช้ความรู้ตรงไหนบ้างในการทำชิ้นงานตรงนั้นออกมานะครับ แล้วก็เอามาเรียบเรียงเป็นหัวข้อ แล้วก็นำเสนอทฤษฎีที่เป็นทฤษฎีหลักทฤษฎีหลักๆนะครับ มาไว้ในแต่ละหัวข้อนะครับ ดังนั้นเราจะให้ความสำคัญกับตัวชิ้นงานเป็นหลักนะครับ ตัวหลักการในการสร้างชิ้นงานเป็นหลัก แล้วอาจจะมีในส่วนของการบอกทฤษฎีเกี่ยวกับ ที่เกี่ยวข้องกับงานวิจัยด้วยก็ได้ อันนี้ก็ไม่มีปัญหานะครับ แต่โดยหลักการแล้วก็คือว่า เราทำชิ้นงานชิ้นนี้ขึ้นมาใช้ความรู้อะไรบ้าง ก็ควรจะมาใส่เป็นเอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้องในบทที่สองนะครับ นี่คือหลักการง่ายๆ ดังนั้นเนี่ยนะครับ ถ้าเราทำเกี่ยวกับเว็บไซต์แน่นอนนะครับ เราก็ต้องไปรู้องค์ความรู้เกี่ยวกับเว็บไซต์ทั้งหมดก่อนว่าเว็บไซต์มันคืออะไร เว็บไซต์มันมีหลักการสร้างยังไง มีหลักการออกแบบยังไงนะครับ รวมไปถึงโปรแกรมที่ใช้มันใช้โปรแกรมอะไรบ้างในการสร้าง หมายถึงกลุ่มเรานะครับ เราใช้โปรแกรมอะไรในการสร้างเราระบุในส่วนของข้อมูลลงไปในบทที่สองตามนั้นเลยนะครับ ไม่ต้องไปตามกลุ่มอื่นนะครับ นะ งานวิจัยที่เกี่ยวข้องมันมีอะไรงานวิจัยตัวไหนบ้างนะครับ ที่มันออกมาแล้วแล้วมันเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เราจะทำก็คือเว็บไซต์นะครับ คือเรื่องอย่างเช่นบางคนทำเว็บไซต์ให้กับโรงเรียนนะครับ คือเรื่องของเว็บไซต์ที่เราทำก็คือคือเรื่องคือแหล่งกรณีศึกษานะครับ แต่ประเภทก็คือเว็บไซต์พวกนี้ สื่อการสอนทำอะไรบ้างนะครับ ก่อนจะรู้ว่าก่อนจะทำสื่อการสอนเนี่ยเราจะต้องรู้องค์ประกอบทฤษฎีเนื้อหาอะไรบ้างก็ต้องไปเอามาใส่นะครับ ก่อนจะทำเป็นพวกอุปกรณ์ ไอ โอ ที เป็นพวกหุ่นยนต์เป็นเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆ เราจะต้องรู้อุปกรณ์ รู้หลักการรู้งานวิจัยไหนบ้างที่จะต้องเอามามาเป็นความรู้แล้วก็เอาไปประยุกต์ใช้ในการทำชิ้นงานก็เอามาใส่นะครับ ดังนั้นบางหัวข้อเนี่ยจะมีหัวข้อของบทที่สองไม่เหมือนกัน มันขึ้นอยู่กับ การทำโปรเจกต์ในแต่ละประเภทนั้นนะครับ ต้องบอกแบบนี้ บางโปรเจกต์อาจจะมีหัวข้อในบทที่สอง ยี่สิบ หัวข้ออ่ะก็ไม่เป็นไร บางโปรเจกต์อาจจะมีหัวข้อในบทที่สองแค่สิบก็ไม่เป็นไร เพราะงานมันคนละอย่างกัน งานคนละประเภทกันนะครับ ดังนั้นถ้าเราฟังแบบนี้แล้วนะครับ เราก็อาจจะเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งครูก็มาพูดซ้ำๆอีกหลายๆรอบให้เราได้กลับไปทบทวนในการทำบทที่สองอีกครั้งหนึ่ง เพื่อความถูกต้องนะครับ นะดังนั้นใครที่ชอบไปก๊อปปี้ของคนอื่นมาที่มันไม่เกี่ยวกันเลยนะครับ ถ้าเอามาส่งก็โดนลบอย่างเดียว งั้นเราต้องรู้แล้วว่า งานที่เราทำนะเราใช้ความรู้อะไรบ้าง แล้วก็ใส่ตามนั้นนะครับ อ่าเดี๋ยวมาไล่ดูหัวข้อที่ทุกกลุ่มควรจะมีนะครับ แล้วนอกนั้นก็ไปเพิ่มเติมเอาเองนะครับ หัวข้อ สองจุดหนึ่ง นะครับ แน่นอน ในการทำโปรเจกต์แต่ละประเภทเนี่ยอย่างเช่นเว็บไซต์นะครับ ประเภทโปรเจกต์คือเว็บไซต์ แต่เรื่องที่จะทำหรือแหล่งกรณีที่ทำเนี่ยมันเป็นคนละอย่างกันนะครับ อย่างเช่นบางคนทำเว็บไซต์ แนะนำสถานที่ท่องเที่ยว บางคนทำเว็บไซต์ แนะนำโรงเรียน บางคนทำเว็บไซต์ แนะนำองค์กรต่างๆ แบบนี้ครับ ไอ้ส่วนที่อยู่หลังคำว่าเว็บไซต์นั่นแหละคือชื่อเรื่องหรือชื่อแหล่งกรณีศึกษานะครับ เราจะต้องไป ตั้งหัวข้อว่าอย่างเช่นถ้าเป็นเว็บไซต์ แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวก็เป็นข้อมูลเกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็มาใส่เนื้อหาของ สถานที่ท่องเที่ยวแต่ละตัวเนี่ย ที่มันจะไปอยู่ในเว็บไซต์ของเราจริงๆเนี่ยมาไว้ในนี้ด้วยนะครับ ทั้งรูปภาพทั้งอะไรพวกนี้ นะครับ ก็ต้องใส่ ใครทำเกี่ยวกับ สื่อการสอน สื่อการสอนหรือสื่อการเรียนรู้นะครับ เรื่อง อักษรพยัญชนะไทยสิบตัวอะไรแบบนี้นะครับ ก็ ตรงนั้นแหละครับ ก็จะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับอักษรพยัญชนะไทยแบบนี้ครับ นะ นั้นตรงในส่วนของข้อมูลหรือแหล่งกรณีศึกษาเนี่ยก็ต้องมีข้อมูลเข้ามาใส่นะครับ ผมเชื่อว่าหลายกลุ่มเนี่ยทำโปรเจกต์เนี่ยส่วนใหญ่จะเกี่ยวข้องกับ มันจะมีเรื่องที่ทำมันจะมีแหล่งกรณีศึกษาที่ทำที่แตกต่างกัน แต่ประเภทโปรเจกต์เนี่ยมันจะคล้ายๆกัน สมมุติในห้องนั้นมีกลุ่มโปรเจกต์สิบกลุ่ม ทำเว็บไซต์ประมาณหกกลุ่มแล้วนะครับ ประเภทโปรเจกต์คือเว็บไซต์เหมือนกัน ส่วนอีกสี่กลุ่มอาจจะทำเป็นสื่อการสอนสองกลุ่มทำเป็นอุปกรณ์อุปกรณ์ ไอ โอ ที อีกสองกลุ่มเนี่ยเห็นไหมครับ ประเภทโปรเจกต์ซ้ำกัน แต่เรื่องของ ของ หรือแหล่งกรณีที่ทำเนี่ยมันไม่เหมือนกัน นะครับ งั้นข้อมูลตรงนี้ แหล่งกรณีศึกษาหรือเรื่องที่เราทำมันจะไม่เหมือนกัน เราก็เอามาใส่นะครับ สอง ทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับโปรเจกต์ก็อย่างที่บอกครับว่า ให้ดูที่ประเภทโปรเจกต์เป็นหลักนะครับ อย่างเช่นถ้าใครทำประเภทเว็บไซต์ เราก็ต้องมีข้อมูลเกี่ยวกับเว็บไซต์นะครับ ก็อาจจะตั้งหัวข้อเป็น เว็บไซต์นะครับ แล้วก็นำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับเว็บไซต์ หลักการประโยชน์ วิธีการสร้างการออกแบบอะไรในหัวข้อใหญ่นี้เลยนะครับ นะใครทำสื่อการสอนก็อาจจะเป็นสื่อทฤษฎีสื่อการสอน แล้วก็อธิบายว่าทฤษฎีสื่อการสอนคืออะไร มีลักษณะสำคัญยังไง มีประโยชน์ยังไง มีหลักการนำไปสร้างยังไง ก็อธิบายในหัวข้อนี้นะครับ ฉะนั้น สองหัวข้อนี้นะครับ ทุกคนจะต้องมีให้ครูได้ตรวจนะครับ หัวข้อที่สาม หัวข้อที่สี่ หัวข้อที่ห้า หัวข้อที่หก หัวข้อที่เจ็ด แปด เป็นต้นไปเนี่ย มันเป็นเรื่องของ การมองว่าเรามีองค์ความรู้อะไรอีกที่จะใช้ ในการสร้าง ชิ้นงานตัวนั้นขึ้นมา อย่างเช่นถ้าคนทำเว็บไซต์เนี่ย แน่นอนคุณก็ต้องมีองค์ความรู้เกี่ยวกับ ภาษาที่ใช้ในการสร้างเว็บไซต์นะครับ ถึงจะสร้างได้ ต้องมีองค์ความรู้เกี่ยวกับโปรแกรมที่ใช้ในการสร้างเว็บไซต์นะครับ ต้องมีองค์ความรู้เกี่ยวกับโปรแกรมที่ใช้ในการเปิดดู แล้วก็มีองค์ความรู้อื่นๆที่จำเป็นจะต้องรู้เพื่อเอาไปสร้างชิ้นงาน นะครับ ฉะนั้นมันอาจจะมากกว่านี้ก็ได้นะครับ คนทำสื่อการสอนแน่นอน คุณจะต้องมีองค์ความรู้เรื่องเกี่ยวกับการเขียน storyboard ด้วยนะนะครับ ทำสารคดีหนังสั้น เอ็ม วี เนี่ยต้องมี storyboard ก็ไปดูว่า storyboard สร้างยังไง แล้วเอาองค์ความรู้เหล่านั้นมาใส่ในทฤษฎีด้วย โปรแกรมอะไรบ้างที่ใช้ในการตัดต่อ โปรแกรมอะไรบ้างที่ใช้ในการอัดเสียงอะไรพวกนี้ครับ มันก็จะมีตาม หัวข้อต่อๆมาเลยนะครับ สมมุติว่าเราไล่มาเรื่อยๆแล้วครับ จนหมดแล้วเนี่ย อีกตัวหนึ่งที่อยากจะให้ใส่ก็คือในส่วนของทฤษฎีความพึงพอใจนะครับ ก็ไปหาข้อมูล ที่เราเข้าใจว่าทฤษฎีความพึงพอใจคืออะไรมาใส่ด้วยนะครับนะในหัวข้อนี้ x หมายถึงอะไรครับ x หมายถึง หัวข้อนะครับที่เรารันมาแล้วเนี่ยก็ลบ x ออกแล้วก็ต่อจากนั่นเลย อย่างเช่นถ้า หัวข้อข้างบนมันถึงแค่หกต่อไปก็เจ็ดนะครับนะ ศึกษามาด้วยนะครับ แล้วก็หัวข้อต่อไปคืองานวิจัยที่เกี่ยวข้อง อันนี้นะครับ ก็จะกำหนดให้ทุกคนไป ศึกษาเรียนรู้ตัวอย่างชิ้นงานของรุ่นพี่เรานะครับคำว่างานวิจัยที่เกี่ยวข้องก็คืองานที่เขาทำ ออกมาเสร็จแล้วนะครับ อาจจะเป็นในรูปแบบของงานวิจัยระดับปริญญาตรีก็ได้ หรืออาจจะเป็นในรูปแบบของโครงการหรือโครงงานโปรเจกต์ของรุ่นพี่เราก็ได้นะครับ ที่เขาทำงานวิจัยในลักษณะประเภทเดียวกัน อย่างเช่นถ้าทำเว็บไซต์แน่นอนงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับเว็บไซต์ ที่มีทั้งหมด อยู่ห้างานเนี่ยก็เอามาใส่ในนี้ครับ เวลาใส่ก็มีในส่วนของเนี่ยตัวคำนำทางแล้วว่าเราต้องใส่ตรงไหนบ้างนะครับ แล้วก็รายละเอียดของแต่ละหัวข้อจะต้องใส่อะไรลงไปนะครับ ก็มี guideline ให้เบื้องต้นแล้วนะครับ แต่ถ้าใครอยากจะใส่มากกว่านั้น ในแต่ละหัวข้อก็ก็จัดไปนะครับ แต่ โดยปกติก็กำหนดหรือบล็อกสเปคข้อมูลที่จะให้ใส่แล้ว ซึ่งมันก็จะดูเป็นรูปแบบที่อ่านแล้วรู้เรื่องมากกว่านะครับ นะถ้าใครอยากจะเพิ่มเติมการอ้างอิงแบบ ในเนื้อหาเข้ามาก็เพิ่มได้นะครับ แต่ว่านี่คือ เน้นการเอาเนื้อหามาใส่ก่อนนะครับ ในส่วนของงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง ทำเกี่ยวกับเว็บก็ต้องไปศึกษางานวิจัยที่เกี่ยวกับเว็บนะครับ ไม่ใช่ว่าทำเว็บ แต่ไปเอางานวิจัยสื่อการสอนหรือการทำหุ่นยนต์มาใส่มันไม่เกี่ยวกันนะครับ นะฉะนั้น ง่ายที่สุดใกล้ตัวที่สุดก็คือ นักเรียนก็ต้องไปดูว่ารุ่นพี่เราเนี่ยที่มันเคยอยู่ปวชสามเนี่ยมันทำเรื่องเว็บไซต์อะไรไว้บ้างนะครับ ก็ไปยังห้องสมุดของแผนกห้องสมุดของวิไล หรือห้องสมุดออนไลน์ก็ได้นะครับ มันก็จะ เขาเรียกว่าได้ข้อมูลตรงนั้นมานะครับ ห้าเรื่อง ห้าเล่มด้วยกันนะพูดง่ายๆเลยก็คือไป หางานวิจัยหรือหาโครงงานของรุ่นพี่ที่เขาทำเสร็จแล้วเนี่ยห้าเล่ม มาศึกษาแล้วก็เอามา มาใส่ในส่วนของงานวิจัยที่เกี่ยวข้องนะครับ อย่างยกตัวอย่างสักหนึ่งตัวครับอย่างตรงเนี้ยนะครับก็ไปดูว่าชื่อเรื่องอะไรครับ แล้วก็ใครเป็นคนวิจัยนะครับ ถ้ามีหลายคนก็เขียนชื่อหลายคนนะครับ มีสองคนก็เขียนชื่อคนที่หนึ่งคนที่สองก็เขียนว่าและนะครับ นะจัดทำเมื่อปีไหนก็ดูปีพศหน้าปกนะมาใส่ นะครับ ตัวหนังสือสีดำไม่ต้องลบนะครับ แล้วก็เอาเนื้อหาที่มันเป็นเนื้อหาสำคัญของงานวิจัยหรือโครงงานตัวนั้นมาใส่ ซึ่ง ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะอยู่ในส่วนของบทคัดย่อหรือ ตรงหัวข้อของการสรุปผลนะครับในบทที่ห้า แต่ถ้าใครอยากจะสรุปเองทั้งหมดก็ได้นะครับ ไม่มีปัญหานะครับ งั้นย่อหน้ามาเราก็เอามาใส่ตรงนี้นะครับ ในส่วนของบทคัดย่อนะครับ ก็ไล่มาเรื่อยๆครับ จน มีงานวิจัยรองรับอยู่ทั้งหมดห้างานที่มันเกี่ยวข้องกับงานของเรานะครับ งั้นบทที่สองเนี่ยเนื้อหาค่อนข้างจะเยอะนิดนึงนะครับ เพราะว่าเป็นการบอกว่าเราไปศึกษาเรียนรู้ทฤษฎี เอกสาร องค์ความรู้แล้วก็งานวิจัยอะไรบ้าง ที่มันจะเอามาใช้ในการทำโปรเจกต์ จบหรือโครงงานของเราให้มันมันเสร็จสมบูรณ์นะครับ ก็จะมีหัวข้อประมาณนี้ นะครับ ใครที่ไปก๊อปปี้ของคนอื่นมาแล้วไม่เกี่ยวข้องกับงานวิจัยงานโปรเจกต์ของตัวเองก็โดนลบนะครับ เพราะมันไม่เกี่ยวนะครับ ไม่รู้เราไปเอาอะไรมาใส่นะครับ นะ คือเราต้องทำเอกสาร เพื่ออ้างอิงกับ ตัวชิ้นงานที่เราทำนะครับ ไม่ใช่ว่า ทำยังไงก็ได้ขอให้ได้ส่งแล้วได้คะแนน อันนี้ไม่ใช่นะครับ นะท่านครูให้แนวทางเราประมาณนี้ ซึ่งเป็นแนวทางที่น่าจะง่ายที่สุดแล้วนะครับ คือบางบางแหล่งบางที่นะครับ บางหน่วยงานนี่เขาจะมีระเบียบที่มันชัดเจนมากกว่านี้ แต่อันนี้เราเอาในทางที่มันเป็นเป็นไปได้ก่อนในช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้นะครับ ก็เข้าใจทุกคน นะ ไม่เข้าใจตรงไหนก็ให้รีบมาสอบถามนะครับ อย่าไปปล่อยวันเวลาให้มัน ทิ้งไปแบบเปล่าประโยชน์แล้วเรายังยังงงอยู่นะครับงั้นหัวข้อแต่ละกลุ่มไม่เหมือนกัน อย่าไปก๊อปข้อมูลมาใส่แบบมั่วๆนะครับ เพราะแต่ละกลุ่มไม่เหมือนกัน นะ ก็ จบการอธิบายในส่วนของการทำเอกสารบทที่สองไว้เท่านี้นะครับ เจอกันในบทที่สามในคลิปต่อไป สวัสดีครับ